สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า หนึ่งคำสั้นๆ เขารักเราไหมนะคะ ขอหนึ่งคำเท่านั้นนะคะว่า เขารักเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน คลิปนี้นะคะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไป และนำไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะมิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวนะคะเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมา เข้ากันทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาคนนั้นรักเพื่อนๆไหมนะคะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ deck ที่1จะเป็นรถสีทอง deck ที่2จะเป็นรถสีแดง deck ที่3จะเป็นรถสีน้ำเงินนะคะ ชอบรถสีอะไรนะคะหรือว่าเลือกตามลายไพ่ได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ หนึ่งคำสั้นๆเขารักคุณไหมนะคะ เขารักคุณหรือเปล่าเราจะหาคำตอบกันนะคะ เดี๋ยวมิวจะมาดูก่อนว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องราวของคุณกับคนที่คุณถามถึงนะคะเป็นอย่างไรค่ะ จัติกค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ห้าถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะเรื่องราวของคุณกับเขานั้นรู้สึกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นเพื่อนกันนะคะ ค่ะและคุณได้ไปดีลกับคนที่ ดูดีนะคะมีค่าแต่งตัวเลิศหรูนะคะมีราคามากเลยนะคะไม่ว่าคุณหรือเขานะคะกับ เป็น vice versa ได้นะคะ ค่ะและความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าจะมีคนที่ มีความรู้นะคะมีอุดมคติอุดมการณ์นะคะใช้ความคิดมากกว่าอารมณ์นะคะ ค่ะและรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สมหวังนะคะเพราะว่า เป็นคนอยู่ใน เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เลยทำให้เสียดายความ เป็นเพื่อนของกันและกันอยู่นะคะ ค่ะยังมีจะดูต่อนะคะว่าและเขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะคนที่คุณถามถึงเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร เด็กถือถ้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรคะ หาไม้เท้านะคะ แฮงแมนค่ะ แปดดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าคุณนั้นเป็นเด็กน่ารักนะคะ ที่มา แต่งแต้มสีสันในชีวิตของเขานะคะแต่เขาเองนั้น เขามีความรู้สึกเหมือนแบบว่า ขัดแย้งในตัวเขาเองนะคะว่าเขานั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะจึงทำให้เขานั้นนิ่งไปนะคะแล้วเขาก็ยัง หาทางไม่ออกเลยนะคะแปดดาบนี่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ นี้อย่างไรดีนะคะถามว่าเขารักคุณไหมนะคะ เขาก็ ชอบคุณนะคะเขาชอบคุณมากเลยนะคะเพราะคุณนั้นได้แบบ ทำให้ชีวิตของเขามีสีสันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อไปนะคะแล้ว แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะเขาจะ take action อะไรหรือเปล่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ มูลค่ะ เจ็ดดาบนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ คลุมเครือนะคะ ไม่เปิดเผยสถานะให้กันนี่แหละค่ะ เจ็ดดาบก็คือว่ายังแอบรักแอบชอบกันอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะและอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะที่ได้ไปเริ่มต้น ความสัมพันธ์กับ ใครใหม่ๆอะค่ะนะคะแต่ว่าคุณทั้งคู่นะคะก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะคะยังมี มิตรไมตรีให้แก่กันอยู่ค่ะค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะ เรื่องราวของคุณนั้นนะคะมันเป็น ความสัมพันธ์ในกลุ่ม friend zone นะคะเป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้สถานะก็ยังคง อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้นะคะเพราะว่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ที่เสียดายความเป็นเพื่อนอยู่นะคะ ค่ะและเขาเองนะคะเขาก็ยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะคะเขาก็เกิดความขัดแย้งในจิตใจของตัวเขาเองนะคะเพราะว่าคุณนั้นก็เป็น คนที่เขาชอบนะคะเขาชอบนะคะ แต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้ค่ะเขาก็คิด ขัดแย้งในจิตใจของตัวเขาเองนะคะเขาก็ตีกับตัวเองเหมือนกันว่า จะทำยังไงดีในความสัมพันธ์นี้นะคะจะบอกรักก็ไม่ได้ จะตัดขาดเลิกคบก็ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ในแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออยู่อย่างนี้แหละค่ะแอบรักแอบชอบกันอยู่อย่างนี้นะคะและอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ แต่ก็ยังคงมีความรักให้แก่กันอยู่ตรงนี้นะคะยังคงสอดส่องและติดตามเรื่องราวของกันและกันอยู่ค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะถึงแม้ว่า จะไม่ได้เป็นคนรักกันนะคะแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้น ได้สู้ๆนะคะได้ก้าวเดินต่อไปนะคะและได้ไปพบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือกเลขที่2นะคะไพ่สำรับนี้นะคะ หนึ่งคำสั้นๆนะคะเขารักคุณไหม เขารักคุณหรือเปล่านะคะรักคุณแบบไหน ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Empress ค่ะว้าว สูสีกันนะคะคู่นี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เรื่องราวนะคะที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าต่างคนก็ต่าง เหมือนอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความมั่นคงทางด้านความรู้สึกที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปด้วยกันได้นะคะ ค่ะและคุณทั้งคู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็น The Star นะคะ เป็นคนที่ดูโดดเด่นในวงสังคมนะคะ หรือว่า คุณทั้งคู่นั่นแหละค่ะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะเพราะราชินีถือเหรียญก็แลดู สวยดูดีดูแพงอะค่ะ และ The Empress ก็คือว่า เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ โอ้ มวยถูกคู่นะคะ สูสีกันคู่นี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะ คิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรคะ เขารักคุณหรือเปล่า เขารักคุณไหมนะคะ The High Priestess นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ10 ดาบค่ะ เขารักคุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร ราชินีถือดาบนะคะ เขาคนนั้นนะคะ ถึงไพ่ถ้วยจะไม่มีนะคะ แต่ว่า มิวก็บอกได้เลยนะคะ อ่านจากหน้าไพ่แล้วเขาไม่ใช่รักคุณอย่างเดียวนะคะ เขาหลงคุณด้วยค่ะ นี่นะคะ ราชินีเอาขอไปค่ะ The High Priestess นะคะ เขาหลงคุณนะคะ และเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้มัน ไปได้ยากจัง เพราะว่าเข้าถึงคุณไม่ได้นะคะ นี่นะคะมายืนยันถึง ความรักของเขานะคะ ก็คือ10 ดาบนี่คือความเจ็บปวดนะคะ เพราะคุณเองนั้นเป็นคนที่เย็นชากับเขาอะค่ะ นะคะ คุณนิ่งนะคะ คุณเฉยแต่เขานะคะทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวดนะคะ การเจ็บปวดนะคะ คนเราถ้าไม่รักเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราจะไม่สนใจเลยคนคนนี้นิ่งเฉยกับเราก็เฉยไป ไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจนะคะ แต่เขาคนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ ค่ะ มีจะดูต่อไปนะคะ และแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ ในเมื่อเขา หลงคุณมากๆแล้วนะคะ หลงคุณมากเลย แล้วเขาจะ take action อย่างไรคะ6 ดาบนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไปไม้เท้าค่ะว่ะ สองเหรียญนะคะ เขาคนนั้นจะ take action อย่างไรนะคะเขาจะรอให้ เขาหาทางออกได้ก่อนนะคะ ให้ปัญหาในจิตใจของเขานี่มันคลี่คลายก่อนนะคะและเขาเองนั้นจะ take action โดยการที่แบบว่า แอบมองคุณอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นะคะแล้วก็จะสื่อสารกับคุณให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ เข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้เขานั้นจะได้ไม่ต้องห่างหายไปจากชีวิตคุณนะคะคุณจะได้ไม่ต้องตัดเขา จนแบบไม่เหลือเยื่อใยนะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะความสัมพันธ์นี้นะคะทั้งคุณและเขานั่นก็คือว่า ต่างมี ความรู้สึกที่แบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะและคุณทั้งคู่นะก็ เป็นมวยถูกคู่มากๆเลยนะคะอีกคนหนึ่งก็เป็นดูดีดูแพงนะคะอีกคนหนึ่งก็เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะเป็นดาวเด่นในวงสังคมเดียวกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นดาวเด่นในวงสังคมของคุณเขาก็เป็นดาวเด่นในวงสังคมของเขานะคะ ค่ะและความรู้สึกของเขานะคะเขารักคุณไหมนะคะในที่นี้นะคะเขาไม่ได้รักอย่างเดียวนะคะเขาหลงเลยอะค่ะ เขาหลงคุณและเขาก็ต้องมารู้สึกเจ็บปวดก็เพราะว่าคุณนั้นเฉยชาต่อเขาคุณไม่สนใจเขานะคะ และการเข้าหาคุณนั้นมันก็เป็นไปได้ยากนะคะคุณอาจจะมีกำแพงทางด้าน ความรู้สึกนะคะหรือว่าสิ่งรอบข้างนะคะเป็นกำแพงทำให้เขาเข้าหาคุณได้ยากไม่ใช่แค่กำแพงบ้านนะคะกำแพงด้านความรู้สึกด้วยนะคะ ค่ะ หรือว่าคนรอบข้างนะคะที่ว่าไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจึงไม่อยากให้มัน เอาขออภัยค่ะเขาจึงเข้าถึงตัวคุณได้ยากนะคะ ค่ะและเขาคนนั้นนะคะในเมื่อเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้แล้วนะคะ น้องแมงวันนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะคือว่าเขาจะรอให้เขานั้นพร้อมก่อน ให้จิตใจเขาพร้อมก่อนนะคะเขาคลี่คลายปัญหาในตัวของเขาเองก่อนนะคะแล้วเขานั้นจะติดต่อสื่อสารกับคุณมานะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณนั้นออกไปจากชีวิตของเขาอะค่ะขอให้คุณนั้นได้ ยังมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอยู่อะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะวะนะคะ ถึงแม้ว่า ไพ่จะออกมาในวันนี้นะคะว่ายังไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะแต่ว่าเขามีความเจ็บปวด ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนถ้าไม่รักก็คงไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ ขออภัยนะคะ มิวกำลังงงอยู่กับแมงวันนะคะค่ะ และเขาคนนั้นนะคะจะ take action ก็ต่อเมื่อว่า เขาพร้อมอะค่ะเพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปอะค่ะค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คนนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3นะคะรถสีน้ำเงินหรือ ไพ่สำรับนี้นะคะ หนึ่งคำสั้นๆนะคะเขารักคุณไหม เขารักคุณหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ ห้าถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ10 เหรียญนะคะ The Hermit ค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะคุณกับเขานั้นน่าจะเคย มีเรื่อง ที่แย่ๆนะคะทำให้คุณกับเขานั้นรู้สึกเหมือนแบบผิดหวัง ในความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกอะไรอาวรณ์คิดถึงกันอยู่นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เคย เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะฝ่าฟันกันมา ได้เนิ่นนานแล้วนะคะคือว่าต่อสู้กันมาใน ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะและมันได้นิ่งเงียบหายไปอะค่ะ The Hermit นะคะอาจจะมี ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือว่าเขาคนนั้นนะคะ เงียบเข้าถ้ำไปเลยอะค่ะ หายไปเลย หายตัวนะคะ ทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันเงียบอะค่ะมันนิ่งไปมันเงียบไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วก็คนนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขารักคุณไหมนะคะ เขารักคุณหรือเปล่านะคะ หกไม้เท้านะคะ สเตรนค่ะ สามเหรียญนะคะ The Lover นะคะว้าว ถามว่าเขารักคุณไหมนะคะเขารักคุณนะคะ The Lover ออกมาปิดท้ายนะคะว่าเขารักคุณนะคะ คุณนั้นนะคะคือความสำเร็จในชีวิตของเขาอย่างหนึ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเรียน การเงินนะคะ คุณเองนั่นก็คือ สิ่งหนึ่งนะคะคือว่า เป็นความสำเร็จในชีวิตเขานะคะเขาได้มาเจอคนที่ เข้าใจเขาทุกอย่างนะคะสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องนะคะปรึกษากับคุณได้ทุกเรื่องนะคะถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะคะ ค่ะและการที่ว่านิ่งเงียบหายไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในเมื่อเขารักคุณแล้วเขาจะ take action อย่างไรนะคะแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ Temperance ค่ะ แปดไม้เท้านะคะ สามถ้วยค่ะว้าว The Star ค่ะปิดท้ายได้สวยมากๆเลยนะคะ แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเขาจะ take action อย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะและเขาคนนั้นนะคะจะกลับมาหาคุณนะคะกลับมาในเร็ววันนี้แหละค่ะถ้าเขาเงียบหายไปนะคะเขาจะติดต่อคุณมา หรือว่าเขาจะมาหาคุณเองเลยนะคะค่ะและคุณทั้งคู่นั้นก็จะได้มีความสุขร่วมกันอีกครั้งนะคะได้มีความสนุกสนานเฮฮานะคะ การกลับมาของเขานั้นนะคะคุณกับกลุ่มเพื่อนของคุณอาจจะได้ร่วมดื่มกินด้วยกันก็ได้นะคะ และความ สัมพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้เลยค่ะคือคุณได้ สมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะว้าวเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะมิวก็ขอ แสดงความดีใจด้วยนะคะถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะคะแล้วเขาจะติดต่อคุณมานะคะหรือไม่อย่างนั้นเขาก็จะมาหาคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้ ทุกๆอย่างจะดีขึ้นมาค่ะเป็นอย่างที่คุณได้คาดหวังไว้นะคะและคุณนั้นได้สำเร็จในความ สุขครั้งนี้ด้วยค่ะในความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นความรักที่มีความสุขอะค่ะ ค่ะมิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ขอให้คุณนั้นนะคะได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย